ความ ความยากของการไปเล่นในเวทีเจลีกเนี่ย มัน มันยากขนาดไหนที่ไม่ว่าจะเป็นอุ้ม ไม่ว่าจะเป็นเจ ทุกคนพูดคำว่ายาก พูดคำว่าเหนื่อย พูดคำว่าหนักหนาสาหัสเนี่ย มัน มัน มันสามารถเปรียบเทียบหรือพอจะแชร์ให้เราฟังได้ไหมว่า มัน มันยากขนาดไหน แล้วมันหนักขนาดไหนครับ อุ้มครับ ณ วันที่ไป
ครับมันก็มันก็ยาก ยากไหมมันก็ยากจริงๆแหละครับเพราะว่า
ครับ
เอ่อ สถานการณ์หลายๆอย่างมันก็มันก็บีบบีบคั้นให้เราต้องปรับตัวตามไปถ้าเราไม่ไม่ไม่ปรับตัว ปรับปรุงของตัวเองให้ดีขึ้นมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นตัวจริงของของทีมได้มันหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมหรือว่าอากาศอาหารการกินอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะ
อืม
ถ้าคนไม่เคยไปแล้วคนไม่เคยแบบ ออกออกออกนอกประเทศครั้งแรกผมคิดว่าผมแน่ที่แน่เหมือนกันในในตอนที่ผมไปโกเบผมผมผมพูดจริงๆว่าผมรู้สึกว่าผมก็แน่ในในในความรู้สึกของผมในการเล่นฟุตบอลในปีสองพันสิบแปดแต่ว่า
เออ
ก็ บอกตามตรงว่า ผมก็เคยอยากจะวนรถกลับพอไปถึงสนามฟุตบอลแล้วอะผมอยากจะวนรถกลับเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งสู้ไม่ได้ว่ะอะไรเงี้ยใน
เออ
อืม
ในความสู้ไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็
โอ้ อืม
แล้วก็เออ หนาวไม่เคยเจอแบบหนาวแล้วแบบว่าเฮ้ย มันไม่ใช่อารมณ์ท้อแต่ว่ามันอารมณ์แบบอารมณ์แบบเรารู้สึกว่ามันมันมันใหม่กับมันใหม่กับเราอะไรเงี้ยไม่เคยเจอที่ต้องออกมาเล่นฟุตบอลต่างประเทศครั้งแรกอะไรเงี้ยครับในอันนี้คือประสบการณ์พอมันผ่านมาได้มันก็รู้สึกว่ามันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นพอมองย้อนกลับไปแล้วมันรู้สึกว่าเราผ่านมาได้เราเรา แล้วก็ภูมิใจกันในในในตัวเองนะ มันมันยากนะพี่เพราะว่าต้องทำให้คนญี่ปุ่นไว้ไว้ใจ
ครับ อืม
ในตัวเราด้วยจากการซ้อมแล้วก็ต้องทำให้มันดีกว่า เอ่อผู้เล่นท้องถิ่นที่เขามีเพราะถ้าถ้าถ้าไม่ดีพอเขาก็คงเอาผู้เล่นท้องถิ่นเล่นดีกว่าเพราะว่าเอ่อในญี่ปุ่นอ่ะเขาจะเชื่อใจความเป็นญี่ปุ่นมากกว่า ต่างชาติ
ใช่
ใช่ครับ
อืม
เครดิตทางด้านฟุตบอลของไทยยังต่างกับญี่ปุ่นซึ่ง
เนี่ยคืออันนี้ ใช่ครับเพราะเพราะเขาคิดว่า
อุ้มต้องถือเครดิตที่ต่ำกว่าเจญี่ปุ่นไปมันจึงเป็นงานยากที่จะให้การได้รับการยอมรับซึ่งมันลำบากมาก
ใช่ครับ ใช่ครับพี่เพราะว่าเขามองว่าญี่ปุ่นเขามีวินัยมากกว่าเรามีความทุ่มเทมากกว่าเราเขาวิ่งมากกว่าเราแน่นอนเขาวิ่งเขาวิ่งมากกว่าเราแน่นอนผมดูไปยืนดูตอนผมอยู่มารินอสผมยืนดู
ครับ
เอ่อจากห้องกินข้าวยืนดูใต้ใต้ทางด่วนจะมีสนามฟุตบอลเป็นแบบดินดินสนามฟุตบอลแล้วก็มี
ครับ
academy ของแต่ละทีมมาลงทีมกันผมยืนดูแล้วคุยกับล่ามแบบอันนี้นี่ประมาณเด็กสักประมาณเจ็ดแปดขวบไม่เกินสิบปีอะพี่อายุไม่เกินสิบปีคือแบบเล่นแบบเป็นระบบกันแล้วอะผมมองว่าแบบเฮ้ยเนี่ยฟุตบอลดูดูญี่ปุ่นเขาเล่นมาตั้งแต่เด็กคือเป็นคือเป็นระบบมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เด็กทุกคนวิ่งเยอะ วิ่งเยอะทุกคนเลยคือพอเราไปอ่ะเรารู้สึกว่า เราวิ่งน้อยที่สุดในทีมเลย คือผมไปอ่ะผมวิ่งน้อยมากวิ่งน้อยที่สุดในทีมเลย
อืม
ตกใจมากเลยเพราะผมเคยอยู่บุรีรัมย์ตอนนั้นอ่ะผมวิ่งแบบ แปดประมาณแปดโล แปดโลนิดๆอะไรเงี้ยครับก็แบบสามารถปิดเกมได้แล้ว ในในในลีกไทยนะความรู้สึกของผมนะ
อืม
ครับ
ณตอนนั้นนะผมไม่ได้ว่าผมเก่งแต่ว่าแต่ว่าผมรู้ว่าผมรู้สึกว่า
เออ ๆๆๆ ๆ
เออจังหวะไหนแล้วก็ แล้วก็เกมตรงไหนที่มันสามารถที่ผมสามารถทำแบบนี้แล้วเอาชนะได้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยมันมันก็เลยแบบส่งผลว่าลีกของเราไม่ได้ไม่ได้วิ่งเยอะพอแบบโดนนำแล้วเราก็อาจจะผ่อนเกมอะไรเงี้ยแต่ว่าที่นู่นมันไม่เหมือนกันพอพอเรานำปุ๊บยิ่งสไตล์มารินอสยิ่งนำยิ่งเอาอีกยิ่งเอาอีกไม่มีไม่มีผ่อนเลยสไตล์ของบอสอังเก้ครับ
อืม
อืม
อา
คือหยุดไม่ได้ถ้าหยุดถ้าหยุด
ๆ จำได้ๆ
ถ้าแค่ถ้าแค่วิ่งแบบว่าบอลทุ่มแล้วออกแล้วแบบคุณเล่นช้าก็คือแทบจะแบบเตรียมตัวนั่งสำรองได้เลยเพราะว่าบอลของเขาไม่อยากให้คู่ต่อสู้ได้พักอะไรเงี้ย
ๆอืม